สวัสดีค่ะเจนนี่จาก Extreme GoPro ค่ะ วันนี้เจนนี่นะคะ จะมาสอนวิธีการใช้งานกล้อง GoPro 9 กันค่ะ step แรกนะคะ เราก็มาดูกันค่ะว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ GoPro 9 เขาจะมาด้วยเป็น hard case นี่ค่ะ แล้วก็ภายในกล่องของ hard case เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ข้างในนี้ทั้งหมดเลย ในกล่องนะคะก็จะมีตัวกล้องค่ะ กล้อง GoPro 9 Black นะคะ สายชาร์จ USB Type C ค่ะ เมาส์ค่ะ เอาไว้ติดกับอุปกรณ์อื่นๆ น็อตนะคะ Adhesive Curve หรือว่า 3M ค่ะ อันนี้เขาจะมีมาให้เป็นแบบโค้งนะคะสำหรับติดหมวกกันน็อกนั่นเอง แล้วก็แบตเตอรี่ 1 ก้อน อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นคู่มือการใช้งานแล้วก็ใบรับประกันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นวิธีการใส่แบตแล้วก็ใส่ memory ค่ะ ด้านข้างนะคะของตัวกล้องเนี่ย อันนี้ให้เรางัดลงมาลงได้เลยนะคะ แล้วฝามันก็จะเปิด อย่างนี้นี่ อันนี้ทำการใส่แบต ที่ใส่ memory ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ด้านข้างเจนนี่แนะนำให้ใช้เป็น memory ของ SanDisk นะคะ เป็น Extreme Pro ตั้งแต่ 32 กิกหรือว่า 64 กิกขึ้นไปเลยก็ได้ ส่วนตัวเปิดเครื่องเนี่ยจะอยู่ด้านข้าง ตรงคำว่าโหมดตรงนี้นะคะ พอเราเปิดตัวกล้องแล้วนะคะ ตัวกล้องจะให้ทำการตั้งค่าของภาษาค่ะ ซึ่ง GoPro 9 เนี่ยยังไม่มีภาษาไทยเข้ามานะคะ เราก็เลือกใช้เป็นภาษาอังกฤษ ต่อไปนะคะเป็นข้อตกลงของการใช้ GoPro 9 ให้เรากด Agree ไปได้เลย GPS นะคะ แนะนำว่าให้ปิด Off ไปก่อนเพื่อประหยัดแบตในการใช้งานไปด้วย ให้เรากด back ตรงนี้ไปก่อน Are you sure? Skip Setup ไปนะคะ ทีนี้มันก็จะเข้ามาในโหมดของการตั้งวันที่ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเดือน เดือนนี้เดือน 9 นะคะ วันที่ 30 ปี 2020 เสร็จแล้วให้เราติ๊กถูก Time ตรงนี้เราต้องมาเลือกก่อนว่าจะเป็นแบบ 12 ชั่วโมงหรือ 24 ชั่วโมง อันนี้เจนนี่เลือกเป็น 24 ชั่วโมงนะคะ ถูก โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็นการใช้งานกล้อง GoPro 9 เบื้องต้นนะคะ อันดับแรกพอเปิดเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นโหมดวิดีโอ ถ้าเกิดว่าเราต้องการเปลี่ยนโหมดเนี่ยทำได้ 2 วิธีก็คือสไลด์จากหน้าจอนะคะ ซึ่งหน้าจอของ GoPro 9 เนี่ยเป็นแบบทัชสกรีนจอใหญ่ด้วย เวลาเปลี่ยนโหมดเราสามารถสไลด์ซ้ายขวาได้เลย อันนี้ก็จะเป็นโหมด รูปภาพเจนนี่อยากได้วิดีโอก็สไลด์เอานะคะ อีกฝั่งนึงก็จะเป็น Time Lapse หรือใครทัชสกรีนไม่ติดนะคะ หรือว่ามือเปียกเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนโหมดโดยการกดปุ่มโหมดด้านข้างของตัวกล้องก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเจนนี่กดให้ดู เวลาเราเลือกโหมดแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะกดถ่ายเนี่ย ก็คือสามารถกดถ่ายปุ่มบนนี้ได้เลยนะคะ บนตัวกล้องนี่ พอถ่ายรูปออกมาแล้วเนี่ย แล้วเราจะดูภาพยังไง ให้เราสไลด์จากล่างขึ้นบน เพื่อเป็นการดูรูปภาพนะคะ นี่ รูปภาพที่เราถ่ายนะคะ ก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย ให้เรากดปุ่มนี่ตารางตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นรูปภาพรวมทั้งหมดที่อยู่ในนี้ เราสามารถสไลด์เลือกดูได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เวลาเราสไลด์จากบนลงล่างนะคะ ก็จะเป็นเมนูการตั้งค่าต่างๆนะคะ อันแรกเลยก็จะเป็น voice control ถ้าเกิดว่าเราจะใช้คำสั่งเสียงเนี่ย เราสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้ ซึ่งถ้าเกิดเป็นสีฟ้าเนี่ยหมายความว่าเปิดอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีเทาเนี่ยค่ะ แปลว่าปิดอยู่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการตั้งค่าเสียงเปิดปิดเครื่องหรือว่าเสียงชัตเตอร์นั่นเองค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถเปิดปิดได้เหมือนกัน แต่เจนนี่ขอปิดนะคะ เพราะว่าเจนนี่ไม่ค่อยชอบเสียงดังเท่าไหร่ มันดังปี๊บปี๊บ อันที่3นะคะ เป็นรูปกระตุยหรือกระต่าย กระต่ายก็คือถ้าเกิดเราเปิดเนี่ย มันจะเป็นโหมด Quick Capture Quick Capture นะคะ เป็นการถ่ายแบบรวดเร็ว โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องก่อนเลยค่ะ พอเรากดชัตเตอร์เนี่ย ตัวกล้องก็จะถ่ายให้โดยอัตโนมัติ แล้วเวลาเราหยุดถ่ายปุ๊บ ตัวกล้องก็จะปิดให้อัตโนมัติเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการล็อกหน้าจอค่ะ เป็นรูปกุญแจนี้นะคะ ถ้าเกิดเจนนี่กดเปิดปุ๊บ เจนนี่จะไม่สามารถทำอะไรกับหน้าจอตรงนี้ได้เลย กด touch ไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะกลับมา touch screen ได้เหมือนเดิมเนี่ย สไลด์จากบนลงล่างแล้วก็กด Tap to Unlock นะคะ ตรงนี้ก็จะกลับมา touch screen ได้เหมือนเดิม ต่อไปค่ะก็จะเป็น grid หรือว่าเส้นตารางนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเจนนี่กดเปิดเนี่ยจะมีเส้นตารางขึ้นบนหน้าจอ touch screen แต่ว่าเรากดถ่ายออกมาเนี่ยจะไม่มีเส้นนะ อันนี้มันเหมาะสำหรับที่ว่าคนที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็ต้องการความเป๊ะ ต้องการวาง layout ให้สวยงามเนี่ยแนะนำให้กดเปิดได้เลย หรือว่าใครไม่ซีเรียสในการวาง layout เนี่ยสามารถเอาไปปรับแต่งในแอปพลิเคชันอีกทีก็ได้ แต่ส่วนตัวเนี่ยเจนนี่จะกดปิดตลอด ต่อไปนะคะเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่มีใน GoPro 9 เท่านั้นเลย จะเป็นการปรับอัตราส่วนของหน้าจอหน้านั่นเอง เดี๋ยวเจนนี่ปรับให้ดู จอแสดงผลด้านหน้านะคะ มีทั้งหมด 4 แบบนะคะ อันดับแรกก็คือ ถ้าเกิดเราปิดเนี่ยหน้าจอมันจะดับไปเลย อันนี้ทำให้เราประหยัดแบตไปได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อันที่ 2 ก็จะเป็น Status Only จะไม่มีภาพ preview แต่ว่าจะมีโหมดบอกแล้วก็จำนวนภาพที่เราถ่ายไปแล้ว อันที่ 3 ก็จะเป็นแสดงผลภาพเหมือนจอ LCD ด้านหลังเลย อันที่ 4 ก็จะเป็นแบบอัตราส่วน 1:1 นั่นเอง ต่อไปนะคะก็จะเป็นการล็อกหน้าจอแสดงผลนะคะ สมมติถ้าเกิดเจนนี่กดเปิดเนี่ย จอแสดงผลเนี่ยเวลาเอียงเนี่ย พวกค่า status ต่างๆ ก็จะไม่เอียงตาม มันเหมือนการคล้ายๆกับการล็อกหน้าจอมือถือ แต่สมมติว่าถ้าเกิดเจนนี่กดปิดไป แล้วมาดูอีกทีหนึ่ง ถ้า status เนี่ยก็จะเอียงตามหมดเลย ส่วนอันสุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดเจนนี่กดเปิดเนี่ย มันคือ Max Lens Mod Enable ซึ่งฟีเจอร์เนี้ยทำงานคู่กับ Max Lens Mod ปัจจุบันเนี่ย Max Lens Mod ยังไม่เข้าไทย แต่ว่าถ้าเกิดเข้าไทยเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวเจนนี่จะมารีวิวให้ฟังอีกทีนึงว่ามันทำงานยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าอยากให้เจนนี่มาพูดคุยเกี่ยวกับ GoPro หรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ คลิปต่อไปนะคะ เจนนี่จะมาพูดถึง GoPro 9 ในหัวข้อไหนเนี่ย ต้องฝากติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เจนนี่ Extreme GoPro ไปแล้วจ้า